คาด Google จะเปิดตัวนักฆ่า ChatGPT ในงานพิเศษเกี่ยวกับการค้นหา แปด กพนี้สัปดาห์นี้จะมีงานสุดพิเศษจาก Google ที่จู่ๆก็เตรียมจัดขึ้นมาโดยไม่บอกไม่กล่าว โดยจะมุ่งเน้นการโชว์เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบ Search ทำให้เราพอจะรู้ได้ว่าต้องเป็นงานเปิดตัวระบบค้นหาแบบใหม่ที่ใช้ เอ ไอ อัจฉริยะคอยให้คำตอบเวลาคนค้นหาใน Google เป็นการตอบกลับกระแสฮิต ChatGPT ที่ดังเปรี้ยงปร้างในช่วงที่ผ่านมา Google ร่อนคำชวนไปยังสื่อใหญ่หลายสำนัก ให้มาร่วมงานที่ไม่มีชื่อ มีแต่เขียนไว้ว่า Google Presents และ Live from Paris ให้รู้ว่าจัดงานที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ที่สำคัญคือคำโปรยด้านล่าง ที่กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงระบบ Search ครั้งใหญ่ ที่จะทำให้เป็นธรรมชาติและใช้งานง่ายมากกว่าเดิม และ The Verge ก็เผยว่าในอีเมลยังได้กล่าวถึง เอ ไอ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นผ่าน Language Model อันทรงพลังบอกมาแบบนี้คนอ่านรู้ได้เลยทันทีว่าต้องออกระบบค้นหาเพื่อมาสู้กับ ChatGPT สุดยอดปัญหาประดิษฐ์ที่สามารถย่อยข้อมูลมาเรียบเรียงเป็นบทความรูปแบบต่างๆ ที่เข้าใจได้ง่าย ด้วยภาษาที่เป็นธรรมชาติเหมือนมนุษย์เขียนจริงๆว่ากันว่าจะมาโค่นล้ม Google ลงจน Google เองยังยกให้เป็นวิกฤตขั้นสูงสุดไปแล้วงาน Google Presents จะจัดขึ้นในวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ เวลาไทยตอน สองทุ่มครึ่ง จะมีการ live stream ให้ได้ชมกันบน YouTube โดยจะมีความยาว สี่สิบ นาทีครับ